สุดเลยครับ คุณซานุนไดกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด 0-0 นะครับเอาละครับเริ่มครับ
จากราชมังคลากีฬาสถานนะครับที่ โค้ชซิโก้เลือก เอาโหทะลุขึ้นมาสวยแตะแล้วเปิดเข้ามาสกัดออกหลังไปได้ครับโอ้โห
นี่แหละครับตัวอันตรายครับอัลฟาลาส
อดิศร
ทะลุจากแถว2ขึ้นมานะครับดูครับวิ่งตรงๆขึ้นมาไม่มีใครตามแล้วตำแหน่งดีกว่าครับจังหวะดีกว่าทางด้านธนบูรณ์เกือบไปแล้วนะครับ เกือบโดนแล้วครับจังหวะนี้แต่ว่าอดิศรครับ สกัดออกไปครับ ก่อนที่จะถึงหมายเลข10
ขึ้นมาอาบี้ให้สกิดโอ้ ยิงลูกนี้ เช็คแล้วนะครับกวินเช็คว่าไม่ตรงครับปล่อยออก
จังหวะที่ซองโดขึ้นไปไล่ข้างบนนะครับพื้นที่หลุดตรงนั้นเบอร์2เติมเลยครับอัลฮาบี้แล้วขึ้นมาบอลจบที่นาวาฟแต่ว่ายิงลูกนี้ไม่ดีนะครับ
หยอดเข้ามาเอ้าไม่มีธงยิงโอ้โห ไม่มีธงครับ โอ้นี่ ทะลุขึ้นไปครับครองบอลไปมาแล้วเป็นอัลสลาวีครับพักอกแล้วยิงเข้าไปเด็ดขาดเลยนะครับ 1-0
ประตูแรกใน การคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบ 12 ทีมเลยนะครับสำหรับซาลาวีซึ่งสอดทะลุ3เซนเตอร์แบ็กของทีมไทยเข้าไปแล้วใช้นาวาฟครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูนาวาฟเลี้ยงวนอยู่แล้วเปิดให้ครับ ไม่ล้ำนะครับลูกนี้ ยืนเท่ากันครับโอ้โหนี่
จังหวะพอดีพอดีจริงๆครับ
จังหวะเป๊ะเลยคือ ก็นาวาฟให้นะครับครอสเข้ามานี่ พักอกแต่งหนึ่งครั้งครับแล้วยิงเต็มที่ครับโอ้โห
คือเกมบุกของ
ซัดตัวเต็มแรง
ครับเกมบุกของซาอุดิอาระเบียนั้นเราเห็นนะครับว่าเขาจะเปิดข้ามกองหลังตลอดครับ
ครับ
นี่ก็เป็นการเปิดข้ามกองหลัง
เล่นช่องไม่ได้ครับเจาะไม่ได้ด้านข้างก็ไม่ได้เล่นตรงกลางเลยนะครับเปิดข้ามลายกองหลัง เป็นซาลวีเนี่ย
นะครับธีรทรชนาธิปไปอยู่ใกล้ๆให้มาครับปกเกล้าขยับแล้วจะยิงแล้วให้จักรพันธ์เบิ้ลอีกทีหนึ่ง เลือกหาจังหวะอยู่แล้วไหลทะลุช่อง ไปทำได้สวยนะครับจังหวะสีโรจน์ได้บอลแล้วขยับรอ
ครับบุกต่อครับ
ธีรทรขยับมาข้างในเปิดไปที่ว่างสวยครับแล้วแตะออกทางซ้ายให้สีโรจน์จะลากไหมโยกลองเอาเข้าหาจังหวะยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห มา
เคยทำได้นะครับโอ้โหลูกนี้หาจังหวะยิงได้สวยแล้วนะครับลูกโค้งไม่พอ
ครับ โยกหลอกได้แล้วครับโยกไปซ้ายแล้วออกขวาเข้าถนัด ปั่นเลยนะครับจังหวะนี้ เป็นผู้รักษาประตูที่ยืนชะงักแล้วครับมอสไซเลมเดี๋ยวดูมุมนี้ครับ สวยครับ
โอ้โหใกล้เคียงครับโอ้โห
โอ้โหนิดเดียวครับ
คือโยกจนแบ็คขวาของเขาเอาชรานี่นั้นเสียหลักเลยครับ
แล้วก็เปิดช่องให้
เป็นเผื่อมากไปนะครับ
สวนแล้วนะครับ
เราปทุมเดา มงเลยเกี่ยวได้โอ้ยโล่งๆมายังดีดสกัดออกมาครับจักรพันธ์โอ้โหอยู่ตรงนั้นพอดีอ่ะ
โอ้ยหมดครึ่งแรกครับต้องระวังเลยนะครับเราเหลือ 3-4 คน ล็อกอีกเอา
โอ้เคราะห์ โอ้โห
จังหวะนี้ ชาร์จได้ทันครับต้องชมอดิศรครับ
โอ้นี่เขาเลี้ยงบอกคล้องบอลนะครับเหมือนจะให้แล้ว
โอ้โห หลอกครับ
โอ้โห
ซาอุก็สวนมาเหมือนกันนะครับ จังหวะที่ทีมไทยสวนแล้วเสียบอลในแดนของซาอุดิอาระเบียดูครับหลอกสวยครับ จังหวะสุดท้ายครับอดิศรล้มตัวสไลด์ก่อนนะครับ ยาย่าครับโอ้
หมดเวลาครึ่งแรกครับซาอุดิอาระเบียครับนำไทย 1-0 เริ่มครับครึ่งหลัง ไทยกับซาอุดิอาระเบียนะครับ
อยากได้สวยครับจักรพันธ์หาแล้วครับ ธีรศิลป์ทะลุมา3คนแม่ให้เบาไปนิดนึง ชนะทิพย์ ยิงโอ้มันน้ำหนักไม่มีแล้วครับโอ้โห แค่จังหวะสวนครับจากการตัดบอลได้ของจักรพันธ์ทะลุกลางมาเลยนะครับ กลางดูจะแผ่วๆไปครับซาอุดิอาระเบียเอาแล้วครับจังหวะนี้ได้โอกาสแล้วครับธีรศิลป์แดงดาธีรศิลป์ล้มลงไปผู้สิน
เอาครับพีรพัฒน์แม่มันเข้าเท้าขวาย้อนกลับไปไม่ล้ำหน้าศิโรตรออยู่เปิด ลงมา6คนแล้วครับมารับแล้วคืนกลับมาที่ซงโด หลอกเปิดเข้าในมาเอาครับไหลแล้วพลิกจิ้มออกมาทางซ้าย ยิงโอ้โหสวยครับแต่ว่าไม่ตรง
โอ้โห
โอ้ทำกันดีครับ
ทำดีครับทำดีครับจังหวะนี้พิรพัฒน์ กะยิงยัดเข้าไปเลยนะครับ ไหลต่อให้ครับธีรศิลป์พิรพัฒน์ ไม่จับเลยครับซัดจังหวะนี้
บอลเหมือนไต่หลังเท้านะครับโดนไม่เต็มหลังเท้า
ครับ นี่ครับ
จิ้มให้เอาครับให้แบบได้เปรียบเลยครับ ไม่ต้องแต่งเลยครับเปิด ขึ้นมงตั้งมาโอ้โห มาธีรศิลป์ขึ้นมงมาเกือบจะถึงอดิศักดิ์มงเช็ดเอ้าไปโดนตัวครับไทเซียมง บอลดกเอ้าย้อนกลับมาโอ้โหยังมาทันครับ ว่าเป็นอดิศรครับอดิศรมาสกัดไว้ทันครับจะเงื้อจะยิงอยู่แล้ว
ครับ เขาเล่น2จังหวะเองนะครับ2คน2จังหวะ ไทเซียกับซาลาวีนี่ดูครับเป็นมูวาเชอร์แล้วก็เป็นไทเซียนะครับ
เกือบจะเกี่ยวติด ย้อนกลับมายาย่าเข้าซ้ายเปิด ตีลังกายิง อันตรายครับลูกนี้ฟาวล์ ครับซ้ายสุดนี่มีพิรพัฒน์เอาใจตามช่องสกิดมาเข้าซ้ายยิงโอ้โห
โอ้โหปิ้นอีกแล้วครับมา
มาถ้าเป็นคนถนัดขวานี่จะยิงได้ดีกว่านี้นะครับนี่ต้องปล่อยบอลไหลมาเข้าเท้าซ้ายดูครับ
เน้นครับ
โอ้โห ยังได้อยู่โอ้4 คนครับ4-4ยาย่าให้แล้วซ้ายขยับขึ้นมาเปิด สกิดเอ้าโอ้โห
เอ้าสกิดเข้าประตูตัวเองครับธนบูรณ์
เข้าประตูตัวเองเลยครับโอ้โห ก็พยายามแล้วลูกนี้มันสุดวิสัยจริงๆครับ
ครับ
คือบอล เลยตัวธนบุญ กลัวจะหลุดไป ที่เสาสองนั้นมีแน่ๆครับซาอุดิอาระเบียนั้นมีแน่ๆ
ลูกที่11ของซาอุดิอาระเบียนะครับ
สุดวิสัยจริงๆดูครับเพราะเขาเปิดโค้งมา
ครับก็จะสกัดให้ได้ก่อนนะครับมันตกมันกลายเป็นเหลี่ยมมันไปเป๊ะเสาสองพอดีครับ เหยียดเท้าสกัดของธนบูรณ์ โชคร้ายครับ
คือถ้าคู่ต่อสู้จริงนี่กวินยังมีโอกาสเห็นนะครับแต่นี่ กองหลังสกัด ก็คาดไม่ถึงจริงๆครับ ลุกขึ้นมาไม่ล้ำหน้าครับโอ้โหอันตรายครับอันตรายมากเนี่ยแหละครับอันตรายจริงๆครับโอ้โห โอ้โห3 คนก็ขึ้นมาเป็นแผงแล้วดูนี่ ความแม่นยำการจ่ายนี่ มาขาดในช่วงท้ายนี่เองนะครับ
ครับ5 นาทีสุดท้ายของเกมและช่วงทดเวลานะครับ อยู่3-3 ว่างครับแล้วก็ให้แบบไหลใส่พานนิ่มๆเลยครับ
มูวาชานะครับ ซามานมูวาชาตัวสำรองครับประตูที่3
เหมือนพุ่งมาปัดได้ครับกวิน
มันเกือบทันนะครับโอ้เกือบทันนะครับโอ้
มา เห็นแล้วนะครับเงยหน้ามา นี่หลุดมาก็มีคนหนึ่งนะครับรออยู่ครับฮาซาซี่ ลูกที่12ของซาอุดิอาระเบียนะ
ที่ซองโด หมดเวลา
ก็เป็นนัดที่6นะครับทีมไทยแพ้ซาอุดิอาระเบียไป0-3นะครับ ซาอุดิอาระเบียก็ มี13คะแนนครับในกลุ่ม B